สวัสดีค่ะ อยู่กับรายการศรีสวัสดิ์ชวนชิม อยู่กับตี้คนเดิมเพิ่มเติมคือหิวเหมือนเดิมค่ะ วันนี้ตี้อยู่แถวซอยเทิดไทยนะคะ มาตามหาร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยๆเขาว่ากันว่าหมูชิ้นใหญ่บึ้มๆ จะเป็นร้านอะไรตามตี้มาเลยนะคะ ตอนนี้เราก็อยู่กับเจ้าของร้านนะคะ คุณป้าป๋องนะคะสวัสดีค่ะ
อาสวัสดีค่ะ
เป็นมายังไงทำไมถึงมาขายอยู่ตรงนี้ได้อะคะ
แต่ก่อนขายอยู่กับแม่แฟน สี่สิบสอง ปี มาอยู่วัดอ่างแก้วก็ประมาณ
อืม
ยี่สิบแปด ปีได้
แล้วจุดเด่นของทางร้านนี่เป็นยังไงอะคะ
หมูสับจ้ะ
เป็นสูตรของทางร้านเลยอ่าแล้วเมนูเด็ดๆลูกค้าเข้ามาสั่งเนี่ยสั่งเป็นเมนูอะไรบ้างอะคะ
ใช่ค่ะ บะหมี่ต้มยำเล็กยำ
อ่าบะหมี่ต้มยำเล็กยำ
เกี๊ยวยำ เกี๊ยมอียำ
และแล้วเมนูที่เราสั่งก็มาครบแล้วนะคะ รสชาติจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปชิมกันเลย ตี้ขอเปิดด้วยเมนู signature ที่นี่จะเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูต้มยำโบราณ ตี้สั่งเป็นเส้นเล็กต้มยำนะอ่ะดู นี่ก็มีหมูแผ่นด้วย รสชาติดีอ่ะ ชอบอ่ะ นี่มีตับด้วยเห็นไหมอยากจะบอกเลยว่ารสชาติของที่นี่นะ คือเขาเป็นต้มยำแท้ๆ มีความเปรี้ยวนำแล้วก็กลมกล่อม แล้วก็หอมน้ำซุปกระดูกหมู และสำหรับใครที่ไม่ชอบทานเส้นทางร้านเขาก็มีเกาเหลาหมูสับโบราณเหมือนกัน ที่นี่เขาก็ยังให้หมูแบบบึ้มบ้ามอ่ะ ดูสิอุ้ยชิ้นใหญ่มาก อืม หอมน้ำซุปกระดูก รสชาติต้มยำแบบแท้เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาต่อกันที่เมนูเย็นตาโฟ วันนี้ตี้สั่งเป็นวุ้นเส้นเย็นตาโฟนะคะ เดี๋ยวตี้ขออนุญาตปรุงนะคะ อันนี้จะเป็นสูตรใครสูตรมันนะ ถ้าอย่างตี้ตี้จะขอแบบเผ็ดๆหน่อย พริกช้อนหนึ่ง น้ำตาลนิดหน่อย แล้วก็น้ำส้ม คลุกให้เข้ากันก่อน ที่นี่เขาบรรยากาศดีนะ เรามาชิมเส้นกันนะคะ เย็นตาโฟต้มยำ ไม่ใช่ วุ้นเส้นเย็นตาโฟ รสชาติของเย็นตาโฟเข้มข้นแล้วก็น้ำซุปของเขานี่ก็คือหอมเป็นรสชาติของเย็นตาโฟแท้ๆเลย นี่เขาก็จะมีให้เลือกดูสิ แล้วก็มีเป็นลูกชิ้นปลา แล้วก็จะมีของลูกชิ้นกุ้งด้วย รสชาติดีค่ะ และแล้วก็มาถึงเมนูสุดท้าย อันนี้ตี้สั่งเป็นบะหมี่หยกแห้งต้มยำดูสิอืมรสชาติแห้งก็ดีอ่ะ หมูทุกชามคือแน่นๆ ที่นี่ถือว่าแห้งก็ผ่าน น้ำก็ดี
ใครอยากพิสูจน์ความอร่อยของก๋วยเตี๋ยวที่นี่ว่าเด็ดแค่ไหนก็แวะมากินกันได้ ร้านเปิดตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึงบ่ายสามโมงครึ่ง ตั้งอยู่ในวัดอ่างแก้ว ริมคลองภาษีเจริญ สามารถขับรถมาจอดในวัดได้เลย หรือจะสั่งผ่าน Delivery เขาก็มีให้นะคะ
ศรีสวัสดิ์ชวนชิม
เพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อย แล้วเราก็อิ่มเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วที่ขาดไม่ได้เลยต้องขอขอบคุณน้องๆพนักงานศรีสวัสดิ์เงินสดทันใจสาขาบางแคที่แนะนำร้านก๋วยเตี๋ยวอร่อยแบบนี้มาให้กับเรา ส่วนครั้งหน้าเราจะพาไปชิมร้านอาหารอร่อยที่ไหนอีกอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์หรือพูดคุยใต้คอมเมนต์กับทางเราได้นะคะศรีสวัสดิ์ชวนชิมเพราะทุกย่านมีแต่ร้านอร่อยไปแล้วจ้า